ชัดไออาร์ทีวีวันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
ราชโอรสพระองค์แรก เมื่อปีพุทธศักราช
เราสร้างถนนนี่
2421 พระราชโอรสพระองค์นี้ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต ซึ่งเป็นพระราชโอรสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดปรานยิ่งนัก ทรงตั้งความหวังจะให้สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์ เนื่องจากเป็นพระราชโอรสพระองค์โตที่ถือประสูติแต่พระมเหสี ในปีพุทธศักราช 2423 สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เสด็จสวรรคตพร้อมพระราชธิดาและพระราชบุตรในพระครรภ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ที่สวรรคตไปแล้ว ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวีเสมอกัน ซึ่งสมภพจันทรประภาสรุปคำบอกเล่าของนางข้าหลวงว่า
ลองขึ้นว่า นี่เห็นไหม
สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาไม่เต็มพระทัยมีพระอิสริยยศสูงกว่าเพราะเป็นน้อง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงสถาปนาพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เป็นพระบรมราชเทวีด้วย
มันไม่ตัว มันเป็นสอง
ถึงแม้สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาจะทรงพระอิสริยยศสูงส่ง
เออ
และทรงปีติโสมนัสกับความรุ่งเรืองวัฒนาของพระราชปิโยรส แต่ก็ทรงประสบทุกข์โทมนัสด้วยพระราชโอรสธิดา สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ได้แก่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าอิสริยาลงกรณ์ พระราชโอรสพระองค์ที่สอง สิ้นพระชนม์ขณะมีพระชันษาเพียง 21 วัน ในปีพุทธศักราช 2422 และพุทธศักราช 2424 ทรงสูญเสียสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าวิจิตรจิรประภา พระชันษาเพียง 4 เดือน ทรงโศกเศร้าเสียพระทัยยิ่งนัก เนื่องจากเป็นพระราชธิดาพระองค์แรก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2436 พระราชธิดาพระองค์เล็ก ซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สิ้นพระชนม์เมื่อประสูติได้เพียง 3 วัน ยังไม่ทันพระราชทานนาม เจ้าฟ้าหญิงพระองค์นี้ เป็นพระเจ้าลูกเธอพระองค์สุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะต่อจากนั้นก็ไม่มีพระเจ้าลูกเธออีกเลย ไม่ว่ากับบาทวจริตราผู้หนึ่งผู้ใด ภายหลังการเสด็จทิวงคตของกรมพระราชวังบวรวิชัยเชาญ เมื่อพุทธศักราช 2428 ก็ไม่มีการสถาปนา
เฮ้ยเฮ้ยชุมนุมเก่งเหลือเกิน
เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล
เรื่องด่าคนอื่นด่าเก่ง
โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริว่าตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลไม่เหมาะสมกับกาลสมัย
ชุมนุมไปเถอะชุมนุมให้ตายไปเลยนะ เอาไหม ชุมนุมตายชุมนุม อย่าให้มีความรุนแรง
ชาวต่างประเทศเข้าใจสับสน
ให้มีความรุนแรงตีให้ตายเลย
และมีพระราชดำริว่า พระราชอิสริยยศ
ราชประสงค์ราชประสงค์อีบ้าบอ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งเรียกว่าสมเด็จหน่อพระพุทธเจ้า
คน
ที่ได้ตั้งขึ้นไว้ตั้งแต่ครั้งสมเด็จพระรามาธิบดีหนึ่งเป็นตำแหน่งที่สอดคล้องกับแบบอย่างการสืบศักดิวงศ์ของพระมหากษัตริย์ในนานาอารยประเทศที่มีราชประเพณีแต่งตั้งพระราชโอรสพระองค์ใหญ่
เป็นเผด็จการตรงไหน
ราชกุมาร
เผด็จการตรงไหนจะได้แก้ให้
ลำดับความเป็นรัชทายาทโดยเหตุนี้พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
ให้มีแกนนำใช้ความรุนแรง
ให้ทำพระราชพิธีมหาภิเษกสมรส
แกนนำแกนนมแกนนำแกนนมติดคุกไปเลย
ลงทรงสนาม เฉลิมพระปรมาภิไธย
แกนนำแกนนม
สถาปนาสมเด็จพระเจ้าปัญญาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2429 สมเด็จเจ้าฟ้าวชิรุณหิต ทรงพระยศใหญ่นี้อยู่ได้เพียง 7 ปีเศษก็เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2437 มีพระชนมายุได้เพียง 16 พรรษา 6 เดือนกับ 7 วันเท่านั้น การเสด็จสวรรคตของสมเด็จเจ้าฟ้าวชิรุณหิตทรงสร้างความโศกสลดอันใหญ่หลวงให้แก่สมเด็จพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีตลอดพระประยุรญาติทั้งหลายโดยเฉพาะสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนานั้นทรงได้พบความเศร้าโศกสลดยิ่งกว่าใครว่ากันมาว่าสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนานั้นทรงล้มทั้งยืนในทันทีทรงสิ้นพระสติสมประดีครั้นรู้สึกพระองค์ ก็ทรงพระกันแสงอย่างรุนแรงทรงใช้พระกรค่อนพระอุระด้วยปริเทวการ ดังจะสวรรคตตามไปไม่ทรงฟังคำปลอบประโลมใดๆทรงโศกเศร้าจนไม่เสด็จกลับพระตำหนักกั้นพระฉากบรรทมในที่ประดิษฐานพระบรมศพพระราชโอรสนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระบรมอย่างยิ่งเมื่อทรงทราบว่าสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาไม่เสวยพระกระยาหารจึงเสด็จมาทรงป้อนพระกระยาหารพระราชทานแม้กระนั้นก็มิอาจทรงหักพระราชฤทัยได้พระสุขภาพทรุดโทรมจนทรงพระประชวรในที่สุด การเสด็จสวรรคตของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตมีผลกระทบกระเทือนถึงพระฐานันดรศักดิ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ราวทีทำให้ตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชว่างลง
นะคะ 17 นาฬิกา ผู้ชุมนุมระบุว่าจะมีการตั้งเวทีปราศัยซึ่งขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็เริ่มนำอุปกรณ์เข้ามาในพื้นที่แล้วค่ะ
จึงต้องมีการกำหนดพระราชโอรสพระองค์ลำดับถัดไป ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนั้นสืบต่อไป
กลุ่มศิลปะปลดแอกนะคะก็มีการโพสต์เชิญชวนให้ผู้ชุมนุมนำสีสเปรย์เข้ามาทำกิจกรรมพ่นสีสเปรย์กันค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเคยดำรัสไว้ว่าลูกแม่กลางกับลูกแม่เล็ก
วันนี้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ออกมาย้ำนะคะว่าขอให้ผู้ที่มาร่วมชุมนุมชุมนุมอย่างสันติและช่วยกันต่อต้านความรุนแรงทุกรูปแบบค่ะ
ให้นึกว่าเหมือนแม่เดียวกัน เรียงพี่เรียงน้องในการสืบสันตติวงศ์ ดังนั้น พระราชโอรสพระองค์ลำดับรองลงมาได้แก่สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธซึ่งประสูติแต่สมเด็จพระนางเธอเสาวภาผ่องศรีการที่สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็น
ขอบคุณค่ะคุณธัญรัตน์ค่ะล่าสุดค่ะเพจชมรมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเองก็ย้ำเรื่องนี้ที่คุณธัญรัตน์พูดไปว่าวันนี้การชุมนุมจะเป็นการชุมนุมโดยสันตินะคะงดใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ แล้วก็ขอให้มีการสังเกตสังการว่าถ้าหากมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมาจากทางฝ่ายใดก็ขอให้มีการบันทึกภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานด้วยค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทำให้สมเด็จพระนางเธอเสาวภาผ่องศรีพระชนนี
ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าหน้าที่ของตำรวจในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็ทำตามหลักปฏิบัติเป็นไปตามข้อกฎหมายและจากการประเมินคาดว่าจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงแต่อย่างไรก็ตามตำรวจก็เตรียมพร้อมหากเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับเปลี่ยนไปดูเรื่องของโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะกันบ้างต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมามีร้านค้าบางแห่งประชาชนบางคนที่ทำผิดเงื่อนไข
ก็ทรงเลื่อนพระฐานันดรศักดิ์สูงขึ้นมาเท่าตำแหน่งพระอัครมเหสีโดยปริยาย สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ทรงเข้าพระทัยถึงความจำเป็นในการนี้ดี จึงไม่ทรงเสียพระทัยแต่อย่างใด แม้ว่าพระฐานันดรศักดิ์เสมอกัน
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีสั่งเอาจริงให้ไปตรวจสอบในเรื่องนี้เตือนผู้กระทำผิดนอกจากจะถูกระงับสิทธิแล้วยังถูกดำเนินคดีอีกด้วยครับ
แต่สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ก็ทรงให้เกียรติพระกนิษฐามากอย่างเช่นมีเรื่องเล่ากันว่า บางครั้ง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามตรวจสอบอย่างจริงจัง
เวลาตามเสด็จพระราชดำเนินประพาสยังที่ต่างๆสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา
เพราะเป็นการกระทำขัดวัตถุประสงค์ที่ต้องการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน
ไม่ทรงดำเนินนำหน้าสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี
จากพิษโควิด -19 ควบคู่กับการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากผ่านผู้ค้ารายย่อย
เพราะทรงถือว่าสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีนั้นเป็นพระราชชนนี
กระทรวงการคลังได้ตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อมูลอุทธรณ์โครงการคนละครึ่ง
ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
และเรื่องร้องเรียนโครงการเราชนะกรณีพฤติกรรมจ่ายวงเงินไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เช่น
สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีเอง ก็ทรงเกรงพระทัยพระเชษฐภคินีมาก
แลกวงเงินสิทธิเป็นเงินสด
แม้ว่าจะมีพระฐานันดรศักดิ์เสมอกัน
โดยเปิดช่องทางให้ประชาชนร้องเรียนทางอีเมลหรือไปรษณีย์รวมทั้งร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสำนักงานตำรวจแห่งชาติหากพบว่ากระทำความผิดจะระงับสิทธิแอปพลิเคชันถุงเงินเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับส่วนข่าวดีโครงการคนละครึ่งเฟส
แต่ในทางพฤตินัย ก็ทรงให้เกียรติเหนือกว่าพระองค์
3 กระทรวงการคลังขอออกแบบระบบเพื่อแก้ปัญหาการทุจริตก่อนเดินหน้าโครงการคาดว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จะเริ่มหลังโครงการเราชนะและม.33 เรารักกันที่จะสิ้นสุดช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ส่วนความคืบหน้ากรณีนายนิคมอุ่มอาสาอายุ 60 ปี ชาวตำบลนางัว อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.นาว่าหลังพบว่าถูกสวมสิทธิ์มีผู้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้จ่ายตั้งแต่ปี 2560 โดยไม่รู้ตัวนะคะ จนมารู้ความจริงในช่วงที่มีการลงทะเบียนโครงการเราชนะ ล่าสุดค่ะนางสุทธิสาจารุเมธาวิทย์ปลัดจังหวัดนครพนมเปิดเผยว่าได้ประสานธนาคารกรุงไทยอายัดบัตรและให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องขอออกบัตรใหม่เพื่อให้สามารถใช้งานได้ถือเป็นการคืนสิทธิ์ให้กับนายนิคมส่วนการติดตามคนผิดเป็นหน้าที่ของตำรวจพร้อมฝากเตือนประชาชนพยายามตรวจสอบข้อมู มูลให้ถูกต้อง และระมัดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างมาสวมสิทธิ์ด้วยค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาเราจะลงใต้ไปที่จังหวัดกระบี่นะครับกรณีกลุ่มรถจักรยานยนต์วิบากกว่า 20 คัน
เมืองเราจะเป็นสองเลนนะตรงนี้ยังไม่เข้าเมืองนะ
เข้าไปในถ้ำซึ่งเป็นโบราณสถาน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้ว ขณะที่กรมศุลกากรจ่อเอาผิดซ้ำด้านกลุ่มรถจักรยานยนต์วิบากออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น อีกสักครู่กลับมาเจาะประเด็นกันครับ
เจาะประเด็นให้ตายไปเลย อิโน่สัตว์ อิสัตวาน อิสัตวาน อิสัตมา
ร้อนนี้ รหัสโออิชิทั้งแลกและลุ้นแลก ROV
โอ้โห เปิดให้โพสต์กันแล้วเหรอ
รหัสเดิมยังลุ้นตกนับรถได้อีก วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2564 สดในแอปโออิชิคลับเท่านั้น อยากกินกุ้งลองนี่ตะวันสูตรใหม่รสกุ้ง
วันนี้เราจะนั่งพีคลิปโบกัน ตอนนี้จะส่องเลนแล้ว ส่องเลนแบบยมอะ
อย่างเช่นเวลาเสด็จด้วยกันก็จะไม่ทรงดำเนินนำหน้า ต่างองค์ต่างเกี่ยงกันด้วยในพระเกียรติซึ่งกันและกัน จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรัสออกมาว่าแม่กลางกับแม่เล็กไม่ใช่คนอื่น พี่น้องกันแท้ๆ แม่กลางเป็นพี่ไปหน้าตามอายุก็แล้วกัน ซึ่งปรากฏว่าภายหลัง สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีทรงหลีกเลี่ยงที่จะร่วมเสด็จด้วย เนื่องจากทรงเกรงว่าสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาวางพระองค์ลำบาก แต่ในการต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปอย่างเป็นทางการ พระองค์ได้สถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวี
ตรงนี้จะเป็นสองเลนเพราะอะไร
เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และเฉลิมพระนามาภิไธยขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของพระภรรยาเจ้า มีพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในการปกครองสยามเป็นระยะเวลาถึง 9 เดือน ทำให้ฐานันดรศักดิ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวีลดลงมาเป็นอันดับสองของพระราชวงศ์ฝ่ายในโดยปริยาย ซึ่งสภาวะการตกดังกล่าว พระองค์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ความว่า ฉันน่ะไม่เคยขี้เหนียวหรอก แต่เห็นเสียแล้ว เมื่อเวลาฉันมีบุญน่ะ ล้วนแต่มาห้อมล้อมฉันทั้งนั้นแหละ เวลามีงานมีการอะไร ฉันก็ช่วยเต็มที่ไม่ขัด แต่พอฉันตกก็หันหนีหมดไปเข้าตามผู้มีบุญต่อไป ฉะนั้นฉันจึงตัดสินใจไม่ทำบุญกับคนรู้จัก แต่จะทำการกุศลทั่วไปโดยไม่เลือก แต่แล้ววันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2441 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณ
เป็นเรื่องที่สร้างความไม่สบาย
ทูลกระหม่อมหญิงเล็ก
ใจเป็นอย่างยิ่งนะครับกรณีที่มีภาพกลุ่มรถจักรยาน
พระราชธิดาพระองค์เล็ก พระชันษา 11 ปี
20 คันขี่เข้าไปในป่ารกหลวงโบราณสถานในจังหวัดกระบี่ครับด้านของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้กองปราบปรามเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
ก็ล้มประชวรด้วยพระโรคนิวมอเนียและสิ้นพระชนม์กระทันหัน ยังความตกพระทัยให้ทั้งสมเด็จพระราชบิดา
ขณะที่กลุ่มคนขี่รถจักรยานยนต์วิบากกลุ่มนี้ออกมาเปิดใจบอกว่าไม่ทราบว่าพื้นที่นี้เป็นโบราณสถาน
และสมเด็จพระชนนีโดยเฉพาะสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี
เนื่องจากไม่มีการปักป้ายประกาศพร้อมกับยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ถึงแก่ทรงพระประชวร ทรงโศกเศร้าเสียพระทัยทุกครั้งคราว ที่ทอดพระเนตรเห็นสถานที่ที่พระราชโอรสธิดาเคยประทับพระอาการหนักจนแพทย์กราบบังคมทูลขอพระราชทาน
ความคืบหน้ากรณีโลกออนไลน์แชร์คลิปกลุ่มรถจักรยานยนต์วิบากหลายคันขี่ผ่านเส้นทางป่า ในถ้ำรกหลวงหรือว่าเขาป่าหมากพื้นที่ตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ให้เสด็จไปประทับรักษาพระองค์ที่เมืองชายทะเล
โบราณสถานตามประกาศกรมศิลปากร
แต่ยังไม่ทันได้เสด็จไป
และเป็นแหล่งค้นพบก้อนหินสีโบราณ
ในเวลาเพียงปีหนึ่งต่อมา
ตรวจสอบพบว่าเป็นการดัดแปลงรถจักรยานยนต์วิบาก
ก็ทรงประสบความสูญเสียที่ทำให้พระสุขภาพทรุดโทรมอย่างรวดเร็วคือการสิ้นพระชนม์ของทูลกระหม่อมน้อย
ล่าสุดผู้จัดการให้การออกมาชี้แจงโดยอ้างว่าไปเกิดเหตุจึงลงเข้าป่า และเห็นว่าเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางลัด
หรือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทยกรมขุนศรีธรรมราชดำรงฤทธิ์
กลุ่มผู้ขี่รถมอเตอร์ครอสประมาณ 20 กว่าคัน จึงขี่เข้าไปโดยไม่ทราบว่าเป็นพื้นที่โบราณสถาน
ด้วยพระโรคไข้รากสาดน้อยพระชันษาเพียง 18 ปี
เนื่องจากไม่มีป้ายประกาศใดๆ ส่วนการขี่รถดังกล่าวเป็นการขี่แบบท่องเที่ยวไม่ได้จัด
เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน
หลังเกิดเหตุกลุ่มผู้ขี่รถรู้สึกไม่สบายใจจึงอยากออกมาขอโทษสังคมพร้อมกับรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พุทธศักราช 2442 สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรม
นี้อยู่ในเมืองจะเป็น
ล่าสุด
ราชเทวี
สองเลน
หัวหน้าศูนย์ป้องกันและรักษาป่าที่ตบ 5ตาพระยา
ทรงพระประชวรหนักถึงทรงพระดำเนินไม่ได้
นำหลักฐานคลิปวิดีโอรวมถึงร่องรอยความเสียหายเข้าแจ้งความที่สภ.อ่าวลึกแล้ว
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้ทรงโศกสลดและแทบจะทรงหมดกำลังพระทัย
ในข้อหากระทำผิดต่อพรบป่าไม้
พระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระบรมศพ
และวันนี้ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อวัดค่าพิกัด
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมาร
ตรวจร่องรอยความเสียหายเพิ่มเติมเพื่อประกอบการดำเนินคดี นอกจากนี้กรมศิลปากรก็เตรียมนำหลักฐานเข้าแจ้งความเพิ่ม
พระศพสมเด็จเจ้าฟ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทย
ในส่วนของพรบโบราณสถานต่อไปครับ
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณ
ช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวนอกวันกัน
จัดขึ้นต่อเนื่องกัน ณ พระเมรุมณฑป วัดบวรสถานสุทธาวาส
ตำรวจกองปราบจับหญิงอายุ 19ปีตกเหยื่อร่วมลงทุนออมเงินออนไลน์อ้างให้ดอกเบี้ยสูง
ในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2443 สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา
มีเหยื่อหลงเชื่อ 19 คนสูญเงินรวมเกือบ
พระบรมราชเทวี
2 ล้านบาทพบคดีหมายจับหลายท้องที่ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด
ทรงโศกเศร้าสุดจะหักห้ามพระราชฤทัย จนไม่ได้เสด็จไปพระราชทานเพลิงพระราชโอรสธิดาทั้งสามพระองค์
ผู้ต้องหารับสารภาพเงินที่ได้นำไปใช้จ่ายหมดแล้ว
ในช่วงเวลา 20 ปี
ความคืบหน้ากรณีนักเรียนรุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้องป.2 โดยใช้ยารักษาโรคผิวหนัง
นับแต่พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ หรือทูลกระหม่อมใหญ่
6 ขวด ราดจนเป็นแผลพุพองทั้งตัวทำร้ายร่างกายซ้ำ
ทรงพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี
และขู่เชือดปิดเรื่องไม่ส่งโรงพยาบาลหรือแจ้งผู้ปกครอง
ทรงสูญเสียพระราชโอรสธิดาถึง
วันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนในจังหวัดกระบี่ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
6 พระองค์ การสูญเสียพระราชโอรสธิดาหลายพระองค์ในเวลาติดต่อกัน
ด้านผู้ปกครองเรียกร้องโรงเรียนแสดงความรับผิดชอบ
ทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีทรงพระประชวรหนักพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพระสุขภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนายิ่งนัก
ตำรวจสภ. สัตหีบรับแจ้งจากชาวบ้าน อายุ 16 ปีหลังเข้ามาตีสนิทหลานอายุ 3 ขวบฉวยโอกาสที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่บ้านเข้าไปทุบกระปุกออมสินขโมยเงิน 17,000 บาท
ทรงเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อพระชนชีพจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
สารภาพนำไปซื้อโทรศัพท์มือถือและซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เหลือนำไปซื้อไฟติดตั้งให้เพื่อน
ให้เสด็จประพาสและประทับพักฟื้น ณ พระตำหนักตำบลบางพระจังหวัดชลบุรี
คนร้ายกระหน่ำยิงหญิงอายุ 69ปี 9นัดเสียชีวิตบริเวณหลังบ้านในพื้นที่ตำบลรัตภูมิอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาตำรวจสอบสวนพ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปทอดพระเนตรสถานที่
100 ตัว อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
2441 ปีต่อมา สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี เสด็จไปประทับที่พระตำหนักชายทะเลศรีราชาภูมิอากาศที่เอื้อต่อการฟื้นฟูพระสุขภาพและการอยู่ห่างไกลสถานที่คุ้นเคยอันย้ำให้ทรงระลึกถึงแต่ความสูญเสีย
มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ 2ล้านเพิ่มขึ้น 69 คนขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกมากกว่า 124 ล้านคนแล้วนะครับสถานการณ์
ความโทมนัสทำให้พระอาการประชวรทุเลาเป็นลำดับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 26,341 คนครับหายป่วยแล้ว 26,873 คน
จึงพอพระราชฤทัยที่จะประทับที่พระตำหนักแห่งนี้เป็นเวลานาน
รักษาในโรงพยาบาล
ณบริเวณพระตำหนักศรีราชานี้
1,381 คน ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่
โปรดเกล้าให้สร้างสถานพยาบาล
มาจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 44คน
เพื่ออนุเคราะห์ข้าราชบริพารและประชาชนทั่วไปเป็นจุดเริ่มต้นการทรงงานเพื่อผู้ป่วย
จากค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนอีก 17คน และเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 8 คน
และการพัฒนาการแพทย์การอนามัย
ขณะที่สถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ
ข้อนี้ ถือเป็นพระคุณลักษณะพิเศษที่ทรงใช้ความทุกข์แห่งพระองค์เอง
มากกว่า 124 ล้านคนนะครับ เสียชีวิตกว่า 207 แสนคนแล้วรักษาหายกว่า 100 ล้านคนครับ
สร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น
และวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะได้ไปตรวจความเรียบร้อยโรงพยาบาลสนามที่สโมสรตำรวจที่ตั้งขึ้นรองรับผู้กักกันจากด่านตรวจคนเข้าเมืองบางเขนและสวนพลูที่ติดโควิด -19 นะคะโดยพบผู้ป่วยเป็นชาวต่างชาติลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายมีความแข็งแรงระดับหนึ่งและยืนยันความว่าโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ห่างไกลจากชุมชนหลายร้อยเมตรก็มีความปลอดภัยนะคะ
ในวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ทรงประสบทุกโศกสันครั้งใหญ่ยิ่งถึงแก่ทรงพระประชวรพระวายโยไปทันที เหล่ามหาดเล็กอยู่งานจึงใช้พระเก้าอี้อัญเชิญเสด็จกลับพระตำหนักสวนหงส์
ตอนนี้มีผู้ต้องกักกันทั้งสิ้นอยู่ที่
ขณะนั้น
1,615 คนครับแบ่งเป็นที่ด่านตมบางเขน
พระโอรสพระองค์เดียว คือสมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดช
490 คน แล้วก็ตมสวนพลู 1,625 คนมีผู้ติดเชื้อโควิด
ประทับอยู่ต่างประเทศสมเด็จพระนางเจ้า
-19 ทั้งหมด
2,619 คนค่ะขณะที่มีรายงานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีออกมายอมรับว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่
สว่างวัฒนา ก็ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในวังสระประทุม และพยายามไปมาหาสู่สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระกนิษฐาซึ่งตอนนั้นได้ย้ายมาประทับอยู่ที่พระราชวังพญาไท
ที่เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยพบอาการไม่พึงประสงค์และจะเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2ในอีก 3 เดือนข้างหน้านะคะ
โดยทรงเห็นว่าตอนนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถผู้ทรงเป็นกนิษฐาได้วางพระราชกิจในตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้ว
ไม่ถึงวันนี้จะมาส่งผลกระทบเรื่องงานบวชครับที่มีทั้งเหล้าโคโยตี้แล้วก็เครื่องเสียง จะได้ดูครับอีกสักครู่
สวัสดีค่ะ
ซึ่งก็มีพระราชกิจน้อยกว่าแต่ก่อนมาก จึงทรงมีเวลาว่างให้แก่กันมากขึ้น ตอนนั้นเอง สองพระองค์จึงได้กลับมาทรงใช้ชีวิตใกล้ชิดอย่างเหมือนเมื่อตอนทรงพระเยาว์อีกครั้ง
คุณผู้ชมคะ
ยามว่างชวนกันเสด็จออกนอกพระนคร
ช่วงนี้ชวนพาคุณผู้ชม จากช่อง7สีช่อง
เสด็จไปภาคเหนือบ้าง
5 นั่นคือข่าวเช้า HD ค่ะ
ภาคกลางบ้าง ซึ่งทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีซึ่งแต่เดิมทรงประชวรด้วยพระโรคเครียดต้องนอนไม่หลับเนื่องจากทรงกังวลหนักเมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าแม้ภายหลังพระราชกิจนี้ได้หมดไปแล้ว แต่หากดำริอะไรมาพระโรคนี้ก็จะกลับมาอีก ว่ากันว่าโดยพระโรคนี้ทำให้พระองค์มีความฉุนเฉียวอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาทรงต้องอดทนอารมณ์ฉุนเฉียวของพระกนิษฐาบ่อยๆ แต่พระองค์ก็ไม่ได้คิดถือสาหาโทษ เพราะทรงเข้าพระทัยใน พระกนิษฐาดีจึงได้พยายามใกล้ชิดและหาทางอภิบาลโดยนำเสด็จออกนอกพระนคร
เพื่ออะไรครับเพื่อ
ซึ่งก็ช่วยได้มาก
ขึ้นชื่อว่าเจ้าภาพเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
จนถึงปีพุทธศักราช 2462
ต้อง จัดงานบวชอลังการตราล้านดวง
สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี
รถแห่ต้องมานางฟ้าหน้านาคต้องมีเหรียญโปรยทานต้องจัดใหญ่ไฟกระพริบเหล้ายาเหล้าปิ้งไม่ต้องถามถึง
ทรงประชวรหนักและก็สิ้นพระชนม์ในที่สุดในวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2462 การสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี
สมกับที่มาของประเด็นถกในวันนี้ เล่าเพื่อ ขนมมีรถ ตู้
ยังความเศร้าโศกให้แก่พระประยุรญาติและเหล่าพสกนิกรเป็นอย่างยิ่ง
งานบวชเพื่อ ถ้าในวัดไม่เหมาะไม่สมควรแล้วก็ผิด
โดยเฉพาะสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาทั้งทรงโศกเศร้าและทรงรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น
แต่ สมควร บางคนฟังก็ไม่ดีอยู่แล้วนะบางคนคุยไปด่าไปไม่ดีแล้วไม่
ถึงแม้ว่าจะยังทรงมีพระญาติใกล้ชิดอีกหลายพระองค์
ฟังกันไป อาจจะไม่ดีสำหรับคนคนนั้นก็เป็นได้
แต่ที่จะให้ใกล้ชิดเหมือนกับพระกนิษฐาพระองค์นี้มีค่อนข้างน้อย และที่สำคัญ
สวัสดีครับประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ
พระญาติพระวงศ์ที่เหลือส่วนใหญ่มีพระชนม์น้อยกว่าพระองค์ทั้งสิ้น
30 นาทีต่อจากนี้ไปทีวีบริโภคกำลังอยู่ในรายการถกไม่เถียงนะฮะ
ฉะนั้นพระองค์จึงทรงเป็นเหมือนองค์ประธานราชวงศ์ไปโดยปริยาย
ประเด็นที่เราจะถกกันในวันนี้ตามคลิปวิดีโอที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับว่าสุดท้ายงานบวชพิธีกัลยาณมิตรมีความบันเทิงเต็มรูปแบบ
งานพระราชทานเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี
จะเป็นงานบุญหรืองานช้าง
สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา
กันแน่ คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะฮะโดยผ่านทางแฟนเพจนะครับ QR code
ทรงวางตนเสมือนแม่งานใหญ่ ทรงจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มบรรจุพระศพ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับคำถามของเราง่ายมาก
จนกระทั่งพระราชทานเพลิง
ถามว่างานบวชที่เหล้าเสีย
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักใคร่
หรือที่
ห่วงใย
ลำโพง
และอาทรในพระกนิษฐาพระองค์นี้
ควรสู้หรือเปล่า ครับ พิมพ์กันเข้ามาครับ
แต่พระราชภารกิจ
อาจารย์ ก็ได้สิทธิประโยชน์จากมาตรา
ก็มิได้สิ้นสุดแค่นี้
1ของมาตรา
เพราะว่างานต่างๆที่เคยเป็นพระราชภารกิจ
พิธีต่างๆเริ่มถกกันในวันนี้ก่อนครับ
ของสมเด็จพระศรีพัชรินทร์
แรกนะครับเป็นพระ
อย่างสภากาชาดไทย
เทศ มหาสมปองพระโตครับ
ก็ตกมาเป็นภาระ
นมัสการครับ
ของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาด้วย
อีกท่านหนึ่งครับก็เป็นหมอธรรมพระ
ทรงรับเป็นองค์สภานายิกา
เจ้าพ่อ โรงเรียนสังกัดพญานาคเขาประเทศนะครับคุณ
ด้วยความรับผิดชอบเต็มกำลัง พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้เป็นจำนวนมาก
ไม่เกี่ยวกับ
เพื่อให้ดำเนินการต่อไปได้อย่างราบรื่น
พระอาจารย์ครับ ขออนุญาตพระอาจารย์นะฮะให้โอกาสคนท่านเสนออาจารย์
แม้ทรงพระชรามากพระชนถึง 78 พรรษา
ที่ผมอยากเสนอว่า
ก็ยังเสด็จไปเป็นประธานงานกาชาดประจำปี
อาจารย์สมปองขออนุญาตใช้ภาษาง่ายๆอยู่
ต่อมา สมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดช
ผมไม่รู้
มีลายพระหัตถ์มาขอพระราชานุญาตจากสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา เพื่อทรงมั่นนางสาวสังวาล พระบรมราชชนนี
อาจารย์ปองหมดแล้วนะ
ทรงรับพระราชโอรสที่เหลืออยู่เพียงพระองค์เดียวดังแก้วตาดวงใจ
การบวชที่มีเครื่องแบบประเพณี
มีหรือจะขัดพระทัย
มีไหมใช่
พระราชโอรส
วันนี้ก็มีอาคารเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้
ก็ได้รับพระราชานุญาตตามพระประสงค์
เรียนตั้งแต่ไล่พริกไล่
สมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดช
ที่เยอะ
จึงพาพระคู่มั่นเสด็จกลับมาสยาม
ควร เองก็ดีแต่ไปดูนิด
สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา
แต่ ไปปุ๊บผมก็
นำความขึ้นกราบบังคมทูล
ตามมาเลยว่า
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
เราระวังอะไร
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเสกสมรส
มีเรื่องอะไรก็มีบ้าง ก็เริ่มออก
เมื่อพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้ว
เริ่ม เกิดก็ได้ราคาถูกลง
ทรงถามถึงความเป็นมาของพระคู่มั่น
อยู่อะไรเงี้ยที่มัน
สมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดช
เริ่มทัวร์ไปเนี่ยผมก็จะเป็นการใช้การ
ก็ทรงมีลายพระหัตถ์กราบบังคมทูลว่า
ในการทดลอง กฎหมาย
สังวาลเป็นกำพร้า
สมัย
แต่งงานแล้วก็มาใช้นามสกุลหม่อมฉัน
อดีต ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เวลาบวชแต่งหน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้เป็นรูปแบบนี้นะครับส่วนตัวผมก็ยังไม่เคย
หม่อมฉันไม่ได้เลือกเมียด้วยสกุลรุนชาติ ต้องเกิดเป็นอย่างนั้นต้องเกิดเป็นอย่างนี้
งานไหนที่เจอรูปแบบที่มีอะไรคอมเมนต์แบบนี้นะครับ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้
ผมฟังแล้วโวยวายครับ
หม่อมฉันเลือกคนดี
คือสังเกตว่าเงียบๆก็จะมีนิดหน่อยแบบ
ทุกสุขเป็นเรื่องของหม่อมฉันเอง
แห่ปุ๊บ ลงผม
หลังจากเสร็จสมรสแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ก็ต้องทรงอยู่ห่างพระราชโอรสอีกครั้ง
บ้านนอก
เมื่อพระราชโอรสและพระสุริสากลับไปต่างประเทศ
บวช ซึ่งเขา
เพื่อทรงนำพระเชษฐภคินี
แต่ เขาก็เจ๊
สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรไปทรงรักษาพระองค์ที่ประเทศอังกฤษ
ถ้าไม่ได้บวชก่อน
ความโสมนัสของพระองค์เจ้าสว่างวัฒนา ที่ทรงมีพระราชนัดดาพระองค์แรกสมพระทัย พระสุนิสาประสูติพระราชธิดาพระองค์แรกเมื่อพุทธศักราช 2466 คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อเสด็จกลับสยาม สมเด็จหญิงพระองค์น้อยมีพระชนม์ได้ 9 เดือน มีพี่เลี้ยงฝรั่งติดตามมาด้วย สมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดชประทับทรงงานด้วยการแพทย์อยู่ในประเทศ เป็นระยะที่สมเด็จพระพันวษาทรงมีความสุขอย่างยิ่ง ต่อมาก็ทรงมีพระราชนัดดาชายอีกสองพระองค์ สมเด็จพระพันวษาทรงมีลูกหลานพร้อมพรั่ง หลังจากทรงรอคอยมานานหลายปี ภายหลังสมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดชทรงสำเร็จการศึกษาวิชาแพทย์แล้ว ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย พร้อมสมเด็จพระราชชนนี พระธิดา พระโอรส ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2471 สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเชยชมพระราชนัดดาทั้งสามพระองค์ โดยพระราชหฤทัยเป็นสุขยิ่ง ความสุขในวังสระประทุมหมดไปอย่างรวดเร็ว เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดชทรงพระประชวรตั้งแต่เสด็จกลับจากทรงงานการแพทย์ที่เชียงใหม่ ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2472 จนถึงบ่ายวันที่ 24 กันยายน พระอาการทรุดหนักลง คุณหญิงพินภาพพิทยาเพศ พยาบาลประจำพระองค์เล่าว่า สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เสด็จมาทอดพระเนตรพระอาการ ด้วยพระพักตร์สงบ แม้จะทรงตกพระทัยมาก ทรงประทับอยู่ใกล้พระแท่น สมเด็จพระบรมราชชนก พระเนตรปรอย ลืมพระเนตรขึ้น แล้วเสด็จสวรรคตในทันที สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงคุบพระชงฆ์ลง ยื่นพระหัตถ์ไปทรงปิดพระเนตร แล้วซบพระพักตร์ลง หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ เมื่อพุทธศักราช 2475 สถานการณ์บ้านเมืองไม่เรียบร้อย สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า จึงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพาพระราชโอรสธิดาไปต่างประเทศ เพื่อทรงศึกษาและรักษาพระสุขภาพอนามัย เดือนเมษายน พุทธศักราช 2476 ทั้งสี่พระองค์จึงเสด็จไปประทับที่เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ความทุกข์ระลอกใหม่ที่เข้ามาถึงสมเด็จ คือทรงสูญเสียพระองค์เจ้าเยาวภาพงศ์สนิท พระราชธิดาบุญธรรม ซึ่งอยู่ใกล้ชิดพระองค์มากที่สุด ทรงเคยหวังว่าจะฝากผีฝากไข้ด้วย เมื่อพระองค์เจ้าเยาวภาสิ้นพระชนม์ไปก่อน เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2477 ปีวอก พระชนมายุ 50 ปี ถือเป็นความโทมนัสอย่างแสนสาหัสของสมเด็จ
ฮัลโหล
เวลาล่วงเลยมาจนถึงปี
อะไรนะ
พุทธศักราช 2478 ราชวงศ์ถูกยึดอำนาจจากคณะราษฎร
น่าจะได้แหละ
เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย
อะไรนะ
วันนี้ครูเรียกไหมครูเรียกไปคุยไหม
ผู้เป็น
ไม่เรียบเลย
กรมพลศึกษาในรัฐบาลของจอมพลป.
ไม่เรียกเลย อ่า แล้วครูไม่สนใจแล้ว
พิบูลสงคราม ได้มีแนวคิดที่จะหาพื้นที่ก่อสร้างกรีฑาสถาน
แล้วมอสแกล้งพีทอีกไหมวันเนี้ย
ก็ทำแต่ไม่เป็นไรแล้ว
จึงได้พิจารณาเห็นว่าที่ดิน
อ้าวเราทำอะไรพีทอะวันเนี้ย
ไม่ได้ทำโลกก็เลย
บริเวณวังบุสรณะเหมาะแก่การสร้างเป็นสนามกีฬามากที่สุดซึ่งในขณะนั้น
อ๋อเหรอ แล้วมัดหมี่มายุ่งกับพีทอีกเปล่า
ไม่รู้สิ
บริเวณโดยรอบๆวังเป็นทุ่งนาว่างเปล่า
ฮะมายุ่งไหม
ไม่ยุ่งหรอก
โดยให้คนนับร้อยชีวิต การรื้อถอนวังที่ประทับรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างโดยรอบ
กินอะไรอะพีชอันนี้
ออกจากที่ดินแห่งนี้จนหมดสิ้น
แม่วางไปละ
เยื้องมาอีกฝั่งทางถนนพญา